ผมก็ทำงานด้วยอะไรด้วยก็คือได้ไปได้ไม่เต็มที่ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องตอนนี้ก็เลิกงานมาตอนเย็นเนี่ย ประมาณก็ทุ่มหนึ่งแหละบางทีก็ กลับมาบางทีก็ทุ่มกว่า ทำงานทุกวันตอนเช้าก็ไปแต่เช้า ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณเจ็ดร้านดวงตาที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนาะขอบคุณมากๆครับผม อาจจะมีคลิปมีอะไรลงแล้วจะทำคลิปทำอะไรลงเลยตอนตอนนี้ยังไม่มีคลิปก็เลยขึ้นไล่ไปก่อนเนาะ ถ้ามีคลิปก็อาจจะลงคลิปลงอะไรด้วย อาจจะมีอาจจะทำฟีเนียร์หรือยังยังไงยังไม่รู้เลยเนาะ ดูดูรอดูก่อนไปก่อนเนาะ ไปก่อนขอขอบคุณมากๆด้วยขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณสิ่งร้านของตาอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะ ช่วงนี้ก็เย็นๆเนี่ยพี่น้องก็ขึ้นหลายบ้านจอดเอาไว้ ปวดตาโอ้พี่จิตรภาพักเลยเด้อไม่เป็นไรพี่จิตรภาขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่จิตรภาพี่จิตรภาก็พักเลยเด้อขอบคุณมากๆขอบคุณพี่จิตรภา พี่จิตรภาพักเลยพี่จิตรภาพักเลยเด้อพักเลยเด้อ อ่า วันนี้หาหมอมาอ๋อ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่จิตรภาก็พักเด้อพี่จิตรภา อายุมากเราก็จะวิ่งอ่าถ้าวิ่งนั่นก็คืออ่าตาเราเนาะเรามาเนี่ยพี่เขยผมก็ก็ไปโรค ไปโรคตาตาก็เป็นตาเขาอย่างไร อ่า ตาต้อเนื้อเนาะต้อเนื้อต้ออะไรนี่แหละอืมผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> แกก็ไปโรคมาโรคมาได้สองวันแล้วไปหาหมอ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่จิรภาที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกรถทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจ แวะมาให้กำลังใจกันเนาะ อ่า เออแต่บ้านนี่ขึ้นได้ไปด้วยมากก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาค่าตากัน <laughs> บางคนก็ยังไม่เคยเห็นหน้าหน้าค่าตาแต่พี่จิตรภานี่จำได้อยู่เนาะ อ่าพี่จิตาพี่จิตรภาเคยเข้ามาบ้านผมบ้านรักบ้านรองเคยเคยเข้ามาอยู่ เคยบ้านเข้ามาบ้านรักบ้านรองอ่า บางคนก็ยังไม่ได้เคยเห็นตัวจริงเนาะอ่าตัวจริงก็จะขึ้นไร่อยู่นั่นแหละ อ่าประมาณบ่ายสองโมงนั่นแหละบ้านบ้านรัก บ้านบ้านพรไพศาลแฟมิลี่เอ่อบ้านพรไพศาลชาแนลเนาะ แล้วก็จะมีบ้านหนึ่งพรไพศาลแฟมิลี่นั่นก็อีกบ้านหนึ่งก็ผ่านมาแล้วแหละผ่านหมดแล้วแหละบ้านหนุ่มคอนก็ผ่านแล้ว อ่าบ้านนี้ก็ผ่านแล้ว อ่า เพ่งเล็งตัวหนังสือมากใช่ใช่ใช่พี่พี่จินตภาก็พักเด้อพี่พักพักอ่าเราก็เห็นนะพี่ทำงานโอ้พี่ทำงาน พี่ก็ทำงานไม่ยอมหยุดเลยทำพักทำอะไรด้วยเห็นปลูกผักปลูกอะไรเต็มเลยที่บ้านนั่นน่ะ อืมไม่มีเวลาหยุดไม่มีเวลาเซาเลย ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่จิรภาเนาะ กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณบางทีผมนี่ไม่เห็นหน้าเห็นตา <laughs> ผมใส่ชุดทำงาน <laughs> ผมใส่ชุดทำงานมาแล้วไม่ได้อาบน้ำเลย อืมมาถึงบ้านก็รีบกินข้าวไปทักทายบ้านพี่บ้านน้องได้ประมาณสี่ห้าบ้านแล้วก็พอดีก็จะมาขึ้นขอบคุณพี่ๆน้องๆด้วยเนาะขอบคุณ มาขึ้นได้ อ่าแล้วผมไม่ได้ขึ้นได้นานเลยอาทิตย์หนึ่งแล้วเลยนี่ อาทิตย์หนึ่งแล้วอ่าคลิปคลิปสั้นก็ไม่ค่อยได้ลงเลยอาทิตย์หนึ่งเลย อ่า อ่าก็จะมาส่งการบ้านพี่ยูเนาะอ่าตอนนี้พี่ยูก็อ่าเปิดโอกาสให้เราเก็บเหรียญสิบเหรียญแล้วก็จะได้พินเขาก็ต้องขึ้นได้ขึ้นอะไรบ้าง อ่า บางคนเขาก็ไม่ได้ขึ้นได้เขาก็ทำฟีเนียร์บางคนเนาะแต่ผมก็จะอ่าทำคลิปมั่งขึ้นได้มั่งสลับไปเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องที่จริงเขาก็บอกให้ขึ้นอ่ารายนอนนั่นแหละ ที่ผมบางคนเขาบอกให้ขึ้นรายนอน อ่าเราผ่านแล้วขึ้นรายนอนก็ได้ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะรายตั้งรายนอนก็เหมือนกันนั่นแหละ ที่ผมขึ้นรายนอนที่ผมขึ้นรายตั้งเนี่ยก็อยากได้ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจ อ่า เอฟ ซี เพื่อนเพื่อนพี่น้อง อ่าที่อยู่ด้านนอกครับเพื่ออยากมาให้กำลังใจก็มาได้เด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ขอบคุณทุกทุกไร่